นี่ยังผมเนาะ
พี่ชานบอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
คนเหมาให้ห้าร้อยบาท
เบิ่งดู กาแฟวิ่งว่าวเอ็กเอ็กมาแม่
ห้าร้อยของพี่วิทย์อีกสองร้อยพุ่นอ่ะ
เป็นเจ็ดร้อยบาท
เออ
นาซีแมน แต่ว่ารถร้านค้าก็คือจอดละได้ล่ะ
อันไหน
ให้เพิ่นแอบมองได้ก็ได้เราเอาคอนวอยมาขึ้นก่อน
มามามามันยกซอยพอแล้วเนี่ย
อ่าเอกเจ้าเอาอย่าง
คืออะไร
เจ้าเอาอย่าง
กาแฟวิ่งว่าวเหมามาแจก
เอกมาใส่นิ้วข่อย
แจ้งไหม
ยิบมาเอก
เอกมาใส่นิ้วข่อย
เบิ้งพี่น้อง
กาแฟวิ่งว่าว
ครับทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ ให้ไปยื่นหุ่นสีไทย
เอกเจ้าเสียวกาแฟหรือเจ้ายังกับเจ้าเลือกเอาเด้ออันหนึ่งเด้อ
ยังอยู่ครับ
กาแฟวิ่งว่าวครับ
เจ้าหาน้ำแข็งใส่เอา
เอามากเอามากบ่ได้ดอกมันละลายเสื้อสิฮอด
อืม ว่ามันเขาจะมีนั่นอยู่ติคิมบลาบลาจะมีน้ำแข็งส่วนตัวอยู่เลยเนาะ
แมน
อืมก็อันนี้
นี่อะไรครับมีน้ำแข็งอยู่ตัว
เดี๋ยวซื้อน้ำเพิ่นก็ได้ดอกห้าบาท
ครับ อืม
ไปครับ
มาเอกเจ้าก็ถือมาเจ้าก็กินน้ำ
กาแฟวิ่งว่าว
ก็ไม่รู้ว่าจะคบกันหรือไม่นะแต่ว่า
สองแม่เซียวพอเซียว พอยังหยุดครับ
แต่ว่าเขาก็สิเอาไปก็จะเหมือนอะไรคู่กันบ่คู่กันก็
แมนคู่กันบ่คู่
เออ
ผู้ใดเอาผู้ใดมาเอาก้อนก็ได้
กันกับ
ก็นั่นก่อน
แมนเพราะว่าเฮากับบ่ฮู้เนาะ
แม่นก็เฮาก็ซ้ำงบเพิ่นนั่น
แม่น
ให้
ให้มาเนาะอืม
ได้ได้บ่ถือได้บ่เอกเจ้าเอากาแฟหรือเอาน้ำเย็นก็
เออ
นม
ว่า
ตัวนั้นละ
เย็นครับกาแฟด้วยนี่ก็ดีดเลยแหละ
เอาปิดประตู ล็อก
โมเมนต์ใส่รีโมทป่ะ
ล็อกรถให้นำแน่
เฮาก็ได้ซ้ำงบเพิ่นให้มาเนาะ
แตะ แตะแตะทางทึ่งนะ
เฮ้ย
เออแตะน่ะเออพอ ไป
กาแฟวิ่งว่าว
ไปครับไปแจกตัวบัดนี้ กาแฟแลนวาวครับ
เดียว ไอ้มาหมอบ เพิ่นเหมา เอฟซีเพิ่นเหมาเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทได้ซ้ำได้นี่เด้อพี่น้อง อย่าว่า ซ้ำนั่นซ้ำนี่
บ่ได้ เออมอบ
แล้วเขาก็จิมอบให้ที่มารับนอนต้นกำลังละ
ครับคือว่าหันกับเพิ่นขยายกันไปกันแล้ว
แมน ก็ต้องให้เพิ่นแจกจ่ายกันละผู้ใด บ่คู่กันก็ กินน้ำกัน
เออดูน้ำกันก็ได้
เออดูน้ำกันก็ได้ดอก ขอบคุณพี่อะไรนะ เอฟ ซี
เฮ็ดหน้าเงาๆใส่ข่อยเด้บัดนี้
ได้สื่อเพิ่นอยู่ในอัน อยู่ในโทรศัพท์
เนี่ย
ต้อง ก็ขอบคุณครับก็บ่ได้ขอบคุณเพิ่นออกสื่อ
บ่ได้ขอบ เออ
เนาะแต่ว่ามื้อเช้าก็ได้เว้าให้เพิ่นไปแล้วล่ะ เราก็เว้าได้เพิ่น
ว้าวได้ออกซื้อไปแล้วล่ะ
แม่นครับ
พี่แหม่
เออก็สิมาพี่แหม่
ว่า มันย่างขึ้นโน่นขึ้นทาง
เออลูกพี่ไปไหนลูกพี่อะ
ลูกพี่เอ็ดไปไหน
นึงว่ามาเอาผู้หนึง
ลูกพี่เอ็ดเนี่ย
อิ้นไอ้เปียกก็ได้ผู้ใดก็ได้
ไอเอสไอเอส ไอเอส
โอเค แต่พอยี่สิบ
ไอเอส
ยี่สิบแก้ว
ทีมงานให้
พอมันยี่สิบแก้ว
ไอ้เสียแล้วแจกไปเลย
บ่อยๆเรามาเอาให้ลูกพี่ใหญ่เรามาเอา
เออ
ให้เราเป็นคนแจกจ่ายเอง
เอ๊ะ
เฮ้ย มานี่มานี่
มีน้ำแข็งบ่เพราะวานมาจากไก่กาแฟวิ่งว่าวคอยข้ามหมด พี่คนเหมามาให้ ก็เลยมันเอาน้ำแข็งมาบ่ได้ก็เลยเอาเป็นชุดแบบนั้นแต่สามารถกินตอนเย็นได้ไม่กินตอนนี้ก็คือกินตอนเย็นได้
จะกินตอนไหนก็ได้
เออเนาะมี เอฟ ซี ใจดีคนฝากมาให้เจ็ดเจ็ดร้อยคะแนน ก็เลยเหมามาเลยจักว่าจักอันก็ไปผู้ใหญ่กันไปทั้ง
เอาหันหน้ามาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย
ถือไป
ไอ้ เอาพญาจอยมารับเอา
หรือว่าท่านกับทีมงานมารับเอาตัวไปเดียวยังว่านั่นน่ะ
เอาไอ้หันหน้ามาเนี่ย
เดี๋ยวมันก็สมือ
ไอ้ไอ้ยงหยุดหันหน้ามา
ครับเอาเอานี่เด้อ
มาเอ็ดมาถ่ายรูปปกให้เขาเนี่ย หนึ่งสองสามพญาจอย
เฮ้ยจ้า
แงนหน้าขึ้นมาเนี่ย พญาจอยเออเอาโอเคเอา
เอาไปผมไปวางใส่แต่หนอกันบ่แต่หนอ
นี่ละป้าเปียกนี่
เอาอันทีมงานเพื่อนทุกคนเดี๋ยวบริเรียกผู้ใดของผู้หนึ่งเนี่ยมาเอา เอ้ยเอ้ย
มีหลายอย่างนะมีกาแฟมี นมเย็นมีชาเขียว แล้วแต่มัก
เออยืนยืนไปเขาไปแจก
ถ้าบ่คู่แขวกินน้ำกันเด้อ แจกจ่ายแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณ กำลังนำใจทีมงานตนกำลังนำครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพ่อยังยุทธ
เหมากาแฟวิ่งว่าวเนาะเสียเนาะ
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี
เพิ่นเหมามาเจ็ดร้อยบาท ถ้าเฮาก็บ่กินเด้เนาะ
โอ้ย
ถ้าเฮาบ่กินก็คือเอามาให้ทีมงานหมดเลยเด้อเนี่ย
แมน นี่คือเอามาครบทุกแก้วนะครับ
แม่น
แก้วครับ
เฮาบ่ได้ดึงกินของเฮานะ
ก็บ่ได้ระบุว่าผู้ใดเด้อสิว่า
แต่เฮาก็ซื้อ
พาดพิงบ่แม่นเด้อเอามา
อุดหนุน พอเซียวเพิ่น
แต่พอหยุดกับเมตติ้งกับเสียก็บ่ได้กินบ่ได้
บ่ได้กินก็บ่ได้
บ่ได้กินเพราะแต่เฮาก็ซื้อกินอยู่พุ่น
กินคือ
แม่น
อุดหนุนแม่เซียวเพิ่น
แม่น
เออ
คือนี่ก็คือเอามาให้ทีมงานหมดเลยพี่น้อง
อุดหนุนแม่เซียวแม่ติงอุดหนุนพอเซียวพอยงหยุดครับ
แล้วก็สิแวะไกลไปไกลมาก็สิได้ซอยกัน
ก็สิได้แวะซอย
แมนฮู้ละเด้บัดนี้
อู้แล้ว
ฮู้แล้ว
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นำกาแฟวิ่งว่าวปักหมุดไปเลยครับจับปักหมุดใน Google Map เลยขึ้น
แม่นจะเข้าจะขึ้นแต่ว่า
แต่ว่ามันจะเลี้ยว
มันจะมันจะ มันจะเป็นพื้นที่ที่
อุโมงค์น้อยๆสิ
อ่า
ก็
ลอดไป
เอาเป็นว่ามันบ่ได้ตรงกับหมุด แต่ว่าก็ใกล้เคียง
แมนใกล้เคียง
เออ
แล้วก็ถ้าทางเขาอีหลีมันอยู่ในอุโมงค์ครับ
อืม
อยู่ฝั่งอุโมงค์
อยู่ฝั่งอุโมงค์นะครับ
ครับ
มันถึง
แต่มัน
แบบอุโมงค์พอดี
เขาซอยน่ะมันจะเป็นซอยร้านค้า
อ่า
แต่ถ้าแนมเขามา
แต่เลี้ยวเห็นที่เรา
หลังร้านค้านั่นก็จะเห็นร้านไอ้ขมอด
แต่มันรถเขาบ่ฮอด
ครับสิมีจอหนังอ่ะสังเกตไงมีจอหนังกลางอยู่
เออ
ตัวดังตั้งเธอเลยอยู่
เดี๋ยวยุทธตรงนะ
แมน
ประมาณสัก
เห็นเลย
เมื่อผมเป็นสี่สามสามร้อยเมตรได้อยู่เลยเนาะ
ว่าเฮากัน
แมนได้อยู่
ก็เลี้ยวเห็นเป็นพญานาคบ่อยู่หน้าวัดเพิ่นเนาะ
แมน
อยู่เพิ่นอยู่ติดวัด
อยู่ติดวัดแต่ว่าบ่ได้เข้าทางวัดนะครับ เข้าทางถนนใหญ่แหละทางอุโมงค์ครับ
อืม
แม่น
ปักหมุดไปเลย กาแฟวิ่งว่าวแฟนคลับ เอฟ ซี ถ้าขับรถผ่าน แก่งคอผู้ผู้เขียวอ่าแวะผ่านอุดหนุนมันเนี่ย
บ้านหนองกรุง บ้านหนองกรุงตำบลกวางโจน
ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแค่แปดนึงนะโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้องสิบนาทีแล้ว
คุณนะ สอง
พี่น้องสิบ่เบิ่งเพิ่นสิว่าหลายนาที
สอง สองผัวเมียเพิ่นไหมเออ
สิบนาทีแล้วแม่
แม่นว่ะมันแปดนาทีเองเตี๋ย
สิบนาทีพุ่นน่ะ
โอ้ยหาว่าเนาะเอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นำครับ
เบิ่งแล้วก็
เอาที่เลี้ยว
อย่าอยู่ซื่อ
เบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆพุ่นน่ะ
อย่าอยู่ซื่อ
กดไลค์กด
ต้องกด นะกดไลค์
คุณน่ะเห็นบ่สิบนาทีพุ่นน่ะ
กดไลค์กดแชร์กดบักกะลงกด subscribe ไปทั่วมาหาเห็นไหมบอกไม่ไป
ไปมา
ถ้าไปนั้นหาตรึม
ก็ตุ้ยไปแล้วไง
อันนี้คืออะไร
ไปก็คลิปสองคลิปในคณะกรรมการครับประกาศ
อ่า
เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
ไปใส่นี่ ไปทางไหน สิไปทางไหน
มา มาแต่อันนี้เอามากินนะครับ
บอสิไปทางไหนสิไปทางคุณหรือสิไปทางพี่ให้ยืนอยู่นี่
ยืนอยู่นี่ก็ได้ครับ
เออ แต่ว่า
ยืนอยู่นี่ก็ได้อะ
<coughs>
เจียวมีปลาแดกฉีกพร้อมดิ
เป็นตาแซ่บเอ
เจ้
แต่ว่าปลาแดกฉีก
้ย เอ
โอ
สงสัย้
ย้
ผมเฮ็ดเองกับมือเลย
เอ้ยน้ำลาย
โอ
นะเจียว
แตก้
มาหาแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่มาเด้อมาเด้อมาหาแม่
ครับพากันเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้มีจะเป็นตอน
หาแนวน้ำลายแตกเนาะ
เนี่ย
โอ้ยคลิปนี้เบิ้งแล้วครับ
อุ้ยมี
แซ่บบ่เจียว
ฟ้าวฟ้าวครับ
ได้บ่เจียวนี่
ฟ้าวไปหามะม่วงเห็ดเจียวครับ
ผมเฮ็ดไว้ให้บอสแล้วตั้งหากบอสบอกว่าผมเฮ็ดเจียวแซ่บเพิ่น
แซ่บ
น้ำลายแตก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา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 พี่น้องมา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 อืมมาหาเอามือตีเห็ด
<laughs> เป็นยังครับ
เอามือ
มือครับมือครับ
เห็ด อืม
แม่น
ค่ะปาก
ผมหมดไปหลายแล้วดิ
พี่น้องมามาเพื่อพี่พี่น้องครับ
คือบักม่วงเบามาอยู่ในรถอยู่
อันนี้บักม่วงหนาไปที่เด้ต้นนั้นนะครับนี่
เก็บเองเลยป่ะ
แม่นเพิ่นแม่เพิ่นให้มื้อเช้านี่เพิ่นให้นำเพิ่นบอกว่าเอาไปเลยล่ะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง เพื่อพี่พี่น้องอีกคำหนึ่งครับพี่น้องครับ เพื่อพี่พี่น้องเด้อครับนี่เด้อ เพื่อพี่พี่น้องทั้งหนองบัวละ
ผมละอยากนำเลยแล้วเราผม
ทั้งบุญยางละเด้อยางมากแล้วทั้งบุญนะ
ปวดท้องรัดเลยก็
อะไรครับ
หนู หนู
หนู
เขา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 เอาก่อนแล้วนั่น
อืม
อุ้ยตอนประแดก
เดี๋ยวเอาถุงออกเอาถุงออก
เจ้าอยากเห็นคนกินแซ่บบ่เจ้าไปวางหอนบ่บึ้มมาเดียวหรอก
เอาถุง นะครับนั่นแหละผมสิไปวางเอาถุงออกเลยไหม
หาแม่อีกคำเนี่ย
เอาถุงออกเนี่ย
ฮะ
ถุงออกเลยครับนี่ นี
<laughs> เอาถุงทิ้งได้แต่บอกวันนี้
อืม่
นี
อีก่คำหนึ่ง บ่สะใจ
โอ้ย
แซ่บอีหลี
เบิ่งเบิ่งให้ได้ปกนะแต่คลิปดูดิมาหาเอามาหยาด
เอ
มาหยาด้ซีนเบิด
ย ปลาแดกเพิ่นแห้งแซ่บเลยครับ
ที่
ปลาแดกเป็นปี๊บเป็นปี๊บเลยเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเสียมาให้พ่อโจอยู่นาน
เอา
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออ่าน
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ